สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ แพนเค้กควงพี่หมีฉลองวิวาหวานเน้นธีมสนุกฟากเจ้าสาวเผยอัพสวยทำตาสองชั้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะบอกเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตสามีหยอดหวานเชื่อภรรยาชีวิตเจริญ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือนางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิจจามิกรและพี่หมีพอศักดิ์สุนทรเปรมานนท์จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสหลังจากที่ทั้งคู่ลั่นระฆังวิวาไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ที่ห้องแอดคายาสวีทโรงแรมวอลดอฟแอสโทเรียกรุงเทพมหานครรวมถึงจัดพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายไปแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา แพนเค้กและพี่หมีควงคู่เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงงานฉลองวิวาหวานที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้พร้อมอัปเดตความสวยของเจ้าสาวที่หลายคนมองว่าออร่าจับมากขึ้นกว่าเดิม โดยแพนเค้กกล่าวก่อนนะว่าจากคราวที่แล้วคนก็จะถามว่าแต่งไปแล้วไม่ใช่เหรอจัดอะไรอีกวันนี้เป็นงานฉลองมงคลสมรสหลังจากที่จัดพิธีสวมแหวนและพิธีทางล้านนาไปแล้วครั้งนี้ก็จะมีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วสนุกมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังคงมีส่วนของพิธีการที่เป็นพิธีลอดซุ้มกระบี่รวมไปถึงโชว์ที่เราเตรียมไว้เรียกว่าจับเอาจุดเริ่มต้นของเราในทั้งสองอาชีพมารวมอยู่ในงานความเป็นนักแสดงเป็นนางแบบของแพนรวมถึงพี่หมีที่เป็นตำรวจ สำหรับทีมงานไม่มีกำหนดที่ตายตัวไม่มีสีอะไรที่เป็นพิเศษทั้งหมดเป็นความสนุกความชอบของเราทั้งสองคนส่วนดอกไฮเดรนเยียที่นำมาตกแต่งในงานครั้งนี้ก็จะเป็นทุ่งไฮเดรนเยียที่เราได้ไปเที่ยวกันสองคนซึ่งเป็น memory ดีๆก็เลยนำมาอยู่ในงานวันนี้ด้วยในส่วนของชุดเจ้าสาววันนี้มีทั้งหมด ห้า ชุดจากพี่ๆดีไซเนอร์คนไทยที่เคยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเช่นเดิมประกอบด้วยคล้าเลิฟ โพเอม อาซาวา คานาปอตและฟาตินยาส่วนชุดของเจ้าบ่าวก็มีห้าชุดเช่นกันค่ะวันนี้เจ้าสาวดูสวยขึ้นเป็นพิเศษไปทำอะไรมาหรือเปล่า แพนเค้กเพื่องานนี้เลยค่ะจริงๆแล้วเราก็มีการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีไปทำตาสองชั้นมานิดหนึ่งหลายคนถามเหมือนกันว่าไปทำมาตรงไหนขอดูหน่อยก่อนวันที่จะจัดงานฉลองแต่งครั้งนี้ใจแอบกังวลมากว่าคุณหมอคะจะทันหรือเปล่าคุณหมอบอกว่าสบายมากต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตที่หมีเองก็ใจตัวมอไมยมกต่อมๆเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยแต่พอได้ทำไปแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนอย่างที่คิดถือเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆและก็แฮปปี้มาก อีกอย่างจริงๆแพนตาไม่เท่ากันมาตลอดแต่คราวนี้พอดูปุ๊บคุณหมอบอกว่าทำนิดเดียวเราเองก็ย้ำว่าขอธรรมชาติสุดๆที่ยังเป็นตาเราอยู่ซึ่งก็ออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะมีความชัดขึ้นนิดหนึ่งแต่จะชัดมากน้อยก็แล้วแต่การแต่งหน้าของเราซึ่งหลังจากที่ไปทำมาปรากฏว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเลยทำให้เราเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้เลยก็ถือว่าเป็นโชคดีที่พอทำแล้วเหมือนได้รักษาไปด้วย พี่หมีสำหรับผมโอเคมากแต่ตอนแรกตกใจเพราะว่ากลัวคือตามันก็เป็นอะไรที่ sensitive แต่หลังจากที่ได้มีการพูดคุยแล้วคุณหมอเองก็เผื่อมาถึงผมด้วยว่าให้สบายใจหลังจากทำเสร็จแล้วตาของแพนจะดูโตขึ้นบางทีก็จะดูดุขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เดินเฉยๆทำไมโดนดุแล้วชีวิตคู่ที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้าง พี่หมีหายใจลึกขึ้นใจเย็นๆมีคนบอกว่าเชื่อฟังภรรยาแล้วจะเจริญผมว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างก่อนแต่งเราคบกันมายาวพอแต่งแล้วมันก็มีอะไรเปลี่ยนแต่ทุกอย่างก็โอเคหลักในการใช้ชีวิตคู่ของเราไม่มีอะไรขอแค่ความเข้าใจเท่านั้นเองส่วนเรื่องมีทายาทอาจจะต้องขอสักพักทำงานและใช้ชีวิตคู่กันก่อนเราสองคนยังไม่ได้เที่ยวอะไรมากมายตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะอีกประมาณกี่ปีแต่ก็อาจจะมี plan อื่นๆในการเตรียมตัวฝากไข่ปีหน้า แพนเค้กแพนเชื่อว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ค่อยๆให้ทุกวันมันโอเคพออยู่ด้วยกันจริงๆแล้วมันต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเพราะมันมีเรื่องอะไรให้เราได้กระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่อยากให้มันเสียความรู้สึกฉะนั้นก็ทำทุกวันให้ดีๆกว่าค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ